มากินน้ำเงี้ยวค่ะทุกคน ตอนแรกว่าจะตำส้มตำ <laughs> มีมะละกอเยอะก็จริงนะ แต่ขี้เกียจทำ เลยกินขนมจีนน้ำเงี้ยวเหมือนเดิม น้ำเงี้ยวเชียงรายค่ะ ทำเอง จูนใช้อันนี้ค่ะ ฟิลเตอร์ ลองใช้ฟิลเตอร์ อัดใน ต.ต. นะคะเนี่ย อร่อยเหมือนเดิม <laughs> บ่าย 2 โมง 20 ค่ะ กินเสร็จก็จะออกไปข้างนอก ตอนแรกเนี่ย คิดว่า เออตำส้มตำกินดีไหม แบบไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวตอนเย็นๆค่ะ ถ้าเผื่อจูนหิว จูนอาจจะตำส้มตำ อยู่คนเดียว อาทิตย์ที่แล้วก็อยู่คนเดียว อาทิตย์นี้ก็อยู่คนเดียว สามีไปทำงาน <laughs> ที่เยอรมัน อาทิตย์เนี้ย อาทิตย์ที่แล้วไปสหรัฐ เลือดเป็ดอร่อยมาก ครบเครื่อง ใส่ทุกอย่างครบเครื่องเลยค่ะ <coughs> อากาศ เดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวครึ้มอยู่เนี่ย อาทิตย์นี้พ่อปู่แม่ย่าจูนจะมา เขาไม่ได้มาเมืองนี้นานแล้ว พอดีเขาไปบ้านพักตากอากาศที่เบนิดอร์ม อากาศมันดีเนาะ เบนิดอร์ม ก่อนเขาจะกลับบ้านเขา เขาก็เลยจะแวะ แวะมาเจอหลานๆ <laughs> เขาไม่ได้เจอหลานเขานานแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้ว คนโต โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะทุกคน ปีนี้ก็อายุ 15 แล้ว เดือนธันวามั้ง เดือน 11 ค่ะ เดือน 11 ก็เต็ม 15 ส่วนคนน้องคนเล็ก ปีนี้เดือนสิงหาก็เต็ม 10 ขวบค่ะ โตกันแล้วเด็กๆ กินอยู่ท้องก็ร้อง เมื่อเช้าดื่มกาแฟ แล้วก็เค้กไปก้อนหนึ่ง ชิ้นเล็กค่ะ ไม่ใช่ก้อน มา ของมาหองสิ จูนไม่ได้เอาพริกแห้งทอดมากิน จูนไม่อยากจะกินออกเผ็ดมากค่ะ เพราะน้ำยาจูนก็เผ็ดอยู่ กลับไทยปีนี้ต้องซื้อมาอีกค่ะ น้ำยา เป็นน้ำยาสำเร็จรูปค่ะ ของเชียงราย แล้วก็จะไปซื้อไตปลาคั่วกลิ้งมาไว้ทำน้ำยาไตปลาด้วยค่ะ ส่วนเครื่องอย่างอื่นเราก็ตำผสมค่ะ เครื่องแกงอย่างอื่นเราก็ตำใส่ด้วย เหมือนตัวนี้ค่ะ จูนก็ตำใส่ด้วยนะคะ ตำใส่เพิ่มค่ะ ตีนไก่เปื่อย อร่อย เพื่อนจูนบอกว่า น้องจูนทำน้ำยาป่าให้กินหน่อย เดี๋ยวอาทิตย์นี้จูนอาจจะทำค่ะ ทำน้ำยาป่าทุกคน ต้องทำให้เข้มข้นค่ะ อย่าหวงเครื่อง ใส่เยอะๆ ไปเลย ตีนไก่ เปื่อยดีมาก โอ้ย แดดออกแล้ว เดี๋ยวบด เดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวบด เดี๋ยวบด เดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวบดอยู่ แดดออกอยู่นี่แหละ ตอนแรกคิดว่าจะออกไปค่ะ ออกไปข้างนอกก่อนจะกิน เลยเปลี่ยนใจ นั่งกินก่อนจะออกไปดีกว่า ออกไปจะได้ไปย่อยด้วย แซ่บแซ่บแซ่บ ขอโทษค่ะ อ้าปากพอดี อร่อยมากเลย ร่อนดีมาก กระดูกหมู กระดูกซี่โครง ทุกคนค่ะ ติดฟัน <laughs> กินทีไรติดฟันทุกที ยิ้มออกมามีแต่ผัก มีแต่อาหาร เป็นของคู่กันเนาะ ฟันกับอาหาร <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนทักทายเท่านี้นะคะ จูนลองฟิลเตอร์ค่ะ ใน ต.ต. นะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ